เอาละเดี๋ยววิดีโอนี้จะพาท่านผู้ชมเอาหน้าตักหลังขุดขุดดินนะครับ ออกนะครับท่านผู้ชมครับไป ลุยกันเลย เดี๋ยวขับข้างหลังซะด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้ตักใส่รถไถดีไหมท่านผู้ชม รถไถ วันนี้ผมมี เป็นพ่วง พ่วงดำอ่ะนี่ นี่เลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันต้องพ่นคนนี้เนี่ย แบบเนี้ยเดี๋ยวตักใส่รถไถดีไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยทำเลยอ่ะ มันไม่สามารถที่จะทำให้คอกสูงได้กว่านี้เลยเหรอ อันนี้ก็เป็นกระบะนะท่านผู้ชมครับ มันทำให้คอกมันสูงได้กว่านี้ไหมน่ะโอ้โหมันไม่ได้แล้วหรอกพี่มันไม่ได้แล้วหรอก ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมทำงานมินิสักหน่อยนะท่านผู้ชมครับนะ เรา เคยทำแต่งานที่ใหญ่ครับท่านผู้ชมครับเรา ทำงานมินิกันบ้างนะครับ งานมินิก็มีหัวใจวาซาน ซอนเดีย ซอนเดีย ชอนเดียนะครับผมชอนเดีย โอ้ยยางอย่างหรู ยางอย่างโก้ โอเคนี่มันโก้จริงๆ โอ้โหกระจกโคตรหรูอะทุกคนครับ มันมีมอดตัวหนึ่งครับทุกคนครับที่มันเป็นมอดสลิงอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะ มันเป็นมอดสลิงไม่แน่ใจว่าผมได้ติ๊กมาหรือเปล่านะอาจจะไม่ได้ติ๊กมาหรือเปล่าก็ไม่อันนี้ไม่แน่ใจครับมันเป็นสลิงดึงอ่ะโคตรดีเลยครับเป็นมอดแท้เลยครับผม มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันเป็นสลิงอ่ะ นี่ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะใครอยากดูก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับ เป็นสลิงอย่างดีเลยนะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้หนึ่งคลิปเลยนะครับนะเป็นมอดแท้เลยนะตัวนี้นะเฮ้อมันเป็นยังไงวะมอดแท้มอดไม่แท้เนี่ย โอเคไป เฮ้ยอันนี้มันต่อพ่วงได้ไม่ใช่เหรอ ต่อไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยอันไหนวะที่มันต่อพ่วงได้อะ เดี๋ยวเอาหาอันที่มันต่อพ่วงได้อันไหนวะที่มันต่อพ่วงได้อะท่านผู้ชม อันไหนวะ อันนี้เหรอใช่ปะที่เราวันนั้นเราที่เราไปต่อ อันไหนวะ อันไหนอะที่เราไปต่อพ่วงวันนั้นอะ ที่เราต่อกับรถอีแตนวันนั้นอ่ะเอ้ยใครแม่งโทรมาบ่อยจังวะ ไอ้บ้านี่มันกดโอ้โห ไปเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาตัวนี้ไปก็ได้เดี๋ยวเราทีละเที่ยวเอาได้เอ้ย แต่ วันนั้นมันต่อพ่วงได้ไม่ใช่หรอ ผมใช้อันไหนอะที่มันต่อพ่วงได้อะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาแป๊บนะโอเคตัดเจอแล้วเจอแล้วนี่อันนี้เลยที่มันต่อพ่วงได้ยาวๆอ่ะท่านผู้ชม มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวพาวใส่ดินลูกพี่มาเลย มาเลยมาเลยสีอะไรดีวะ สีอะไรดีวะ มาสัก3พ่วงแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ1 2 3โอเค3พ่วงก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมนะไปไปไป3พ่วงก็เหลือแหล่แล้วนะครับผมมันเยอะแล้วนะครับผมนะ เออ เราไปเอาอันข้างในก่อนดีกว่า นี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มา มันต่อพ่วงได้แบบเป็นร้อยพ่วงเลยนะทุกคนไม่จำกัดเอาง่ายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้นะครับแล้วแต่จะทำกันอะ มันทำได้เรื่อยๆอะ แต่ว่าเราจะถอยยากมากนะ บอกไว้ก่อนนะ นั่นไง <laughs> นั่นไงเห็นไหม บอกแล้วเราจะถอยยากมากนะ โอ้โห แค่พ่วงเดียวผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลยลูกพี่อันนี้พี่รอด3พ่วงมันจะไหวไหมเนี่ยลูกพี่ เดินหน้าเดินได้นะแต่ว่า ถอยหลังไม่ได้ครับถอยหลังไม่ไหวครับทุกผู้ชมครับ ไม่ไหวว่ะ ผมเนี่ยไม่ไหวมันล็อกลูกเลยปะ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันเป็นอะไรของมันมันทำไมมันโทรได้วะ มัน ล็อกลูกกดตัว บอใบไม้อะ เฮ้ยมันล็อกยังวะ มันล็อกไม่ได้ดิมัน โอ้เอาแค่2พวกพอไหม2พวกพอไปไม่ไหว โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวขายทิ้งก่อนโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อันไหนวะ4,080เนี่ยอันนั้นล่ะ ไม่ไหวว่ะแม่งยากจริงครับ มันต่อยากมากๆนะ สองพ่วงก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยากเกินเดี๋ยววันนี้เราโฟกัสที่ รถ รถ อะไรวะเนี่ย วันนี้เราโฟกัสที่รถ หน้าต่างของคุณเนาะทุกคนเนาะ ช้อปปิ้งอะไรวะเนี่ย มาแล้วแล้วเราจะข้ามไปยังไงวะเนี่ย ข้ามไม่ได้ว่ะ เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เราจะข้ามไปยังไงวะโอ้ผมต้องวิ่งอ้อมเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวทำทางให้รถนี่ข้ามก่อน ทำทางรถไถข้ามก่อน โอเคกดชิป B นะครับเพื่อหมุนกลับข้างนะครับผมนี่เป็นไง โอเค เดี๋ยวทำทางก่อนเอาละโอ้โห เดี๋ยวเราค่อยขุดออกนะครับ โอ้โห นี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มอดแท้นะเนี่ยตัวเนี้ย มอดแท้จริงนะท่านผู้ชมเอ้ยทำไมบุกกี้มันหลวมๆวะ ฮะบุกกี้มันทำไมหลวมๆวะ มาเดี๋ยวผมตักให้มา โอ้โหดู โอ้โห มาเอาแค่นี้ก็น่าจะข้ามได้แล้ว <laughs> โคตรชอบเสียงสตาร์ทเครื่องอ่ะเดี๋ยวจัด Baby Shark ให้หนึ่งดอกมา อุ้ย โอ้โหจมลงงี้เลยเหรอ เดี๋ยว เอาเสียงสตาร์ทเครื่องดีเดี๋ยวจัดให้ Baby Shark ไป โอเค ไปจัดให้ Baby Shark หนึ่งดอกละไป เดี๋ยววิดีโอนี้จะเอารถไถมา ทำการใส่ดินนะครับ เฮ้ยโอ้ถ้าได้แบบ 2-3 พ่วงจะสวยมากเลยเนาะ อันนี้มันได้2พ่วงเองมันถอยยากอ่ะ มาเอายังไงพี่ เอาแล้วผมจะข้ามไปยังไงวะเนี่ยมันถ้าตักอย่างเงี้ย มันมึนอะไรของมันวะเนี่ย ต้องจอดอย่างงี้ดิลูกพี่ รถขุดเล็กมีก็ไม่เอามาเนาะเอารถหน้าตักแล้วขุด ก็อยากใช้อ่ะก็อยากใช้อ่ะ ก็ให้ใช้หน่อย ก็อยากใช้อ่ะให้ใช้หน่อย เอาหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราตีวงก่อนไว้ตีวงก่อน นี่ไปแกง มา โอเคมาเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม โอ้โห นี่ครับตักใส่ กระบะนะครับโอ้โหถึงหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะท่านผู้ชม มันถึงปะเนี่ย เดี๋ยวลงผิดทาง เอ๊โอ้โห งานมินิกับรถมินิครับผม งานมินิกับรถมินินี่เลย ชอบผมชอบนะงานมินิแบบนี้เนาะมันแปลกดูดีอ่ะ นะผม ดูดันเอ้ยดูดีนะครับผม ดูดีไม่เกรงใจใครนะทุกผู้ชมครับ <coughs> ไปเดี๋ยวเราขับให้ดูนะครับ มุมมองนี้ก็ได้นะตามจริงนะ อุ้ย เกือบเต็มเลยว่ะเมื่อกี้เดียว แม่มาสัก 3-4 กระบะเนาะ ผมถอยไม่ได้ทุกคนผมถอยไม่ได้อ่ะมันถอยไม่ได้มันถอยยาก จะให้คนขับรถแมคโครมาถอย มาถอยรถพ่วงแบบเซียนๆก็ไม่ใช่เนาะ ถอย เดินหน้าลูกพี่ นี่โอ้โห สุดยอดว่ะ มุมมองนี้หน่อย นี่ ทำไมบุกกี้มันหลวมๆวะตอนแรกมันแน่นอยู่ไม่ใช่เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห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  ไหนเวลาเราโยกมันโยกตามมาเนี่ยขึ้นลงบุ้งกีเข้าออกเอ้ยตรงเลยว่ะ สวิงซ้ายขวาอาร์มเฮ้ยตรงเป๊ะเลยว่ะ ไอ้ control นี่ตรงเป๊ะเลยว่ะท่านผู้ชม ตรงเป๊ะๆเลยอะ ถึงปะเนี่ย เฮ้ยเต็มแล้วดิวะไปไป อ๋อตึงตังตึงตังเลยเว้ย ไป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 เดี๋ยวไปเทนะครับผม เทปั๊มเทปั๊ม เชียใช้รถไถลากเลยว่ะอุ้ย ลำบากแต่ว่าทางเนี่ย โอ้โหหมาไหวไหมเนี่ยรถก็หนักๆ ไหวนะไหวนะ โอ้รถก็หนักๆอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เทในปั๊มเลยครับผม มีทางเข้ากี่ทางครับเนี่ย ข้างปั๊มเทข้างปั๊ม เอ้าเรามาทางนี้ก็ได้นี่หว่ากูจะไปลงคลองทำไมวะเนี่ย วนก่อนวนก่อน โอ้โหจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ไปแล้ว ถอยครับมาดูว่าผมจะถอยได้เปล่านะเฮ้ยแล้วตรงพ่วงไม่มีไฟด้วยนะท่านผู้ชม ดูมันต่อมาเนี่ย ทุกอย่างแม่งสมจริงไปหมดอะดูเขาต่อมาเลย เป็นสายไฮดรอลิกนะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะ ถอยยากจัดเลยว่ะ มันถอยยากจริงๆนะเนี่ย มัน ดำแล้ว มันถอยยากจริงนะทุกคน อุ้ยหมดแล้วโอ้แค่เนี้ย ทีนี้ก็มาถอดไว้นะครับ มันถอยยากมากๆนะครับ นี่ครับเวลาถอด แล้วสายไฮดรอลิกมันมีตัวจำด้วยเหรอตรงนี้มีตัวจำปะ มันต้องมีดิมันไม่มีมันจะมาได้ไงเนาะ แล้วมันจำตรงไหนอะ มันจำไฮดรอลิกกันตรงไหนอะ เอามาเดินสายมาตรงนี้เอานี้เป็นสายไฟนะครับ สายไฟแล้วเดินไปใต้ท้อง แล้วมันจำตรงไหนวะเดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวผมดำตัวนี้เสร็จก่อนว่ามันจะต่อตรงไหน น่าจะมีสาย วิ่งเดินเข้ามา ใน ใต้ท้องอันนี้แหละ ขนาดอันเดียวแม่งยังถอยยากอันนี้สองอันน่ะ แล้วสามมันจะเหลืออะไรอ่ะ ดูนะดูมันจะต่อไงวะ มันจำตรงไหนเอามึงไม่จำแล้วมึงจะดำได้ไงอ่ะ มันไม่ได้จำนะครับมันวางอยู่อย่างงี้เลย แล้วมันดำได้ไงอ่ะ เฮ้ยงงว่ะ แบบนี้ก็บีไป แบบนี้ก็มีเดี๋ยวจัดเบบี้ชักไปหนึ่งดอก แบบนี้ก็มีครับผม จัด Baby Shark ไป Baby Shark Baby Shark จัดไป เรียบร้อยครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะทุกคนครับ เดี๋ยวเราขับหน้าต่างหลังผุดสักนิดนึงก่อน โอเคไป ปึ๊บมา หน้าต่างหลังผุดขับดีมากนะรถคันนี้นะ เป็นมอดแท้เลยนะทุกคนนะครับมอดแท้เลย JCB ครับ ของแท้เลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวพาดูกระบอกกันสักหน่อยไหม นี่ครับกระบอก เห็นไหมเห็นกระบอกไหมท่านผู้ชม เห็นกระบอกปะ นี่กระบอกมันจะอยู่เงี้ย อู้ละเอียดมากเลยอ่ะดูมันดันมาเนี่ย ละเอียดมากอ่ะโอ้โหดูเหรอ เกมแบบละเอียดจัดเลยอ่ะดูดิ เนาะ ดันมานะครับ โอเคผมสวัสดีครับ